สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ อือหือนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่ติ่งหมอลำ number one นะครับ ท่านหนึ่งที่ได้แอบอ้างว่าผู้จัดงานได้เล่าให้ฟัง แล้วก็เอาคำพูดนั้นมาพูดด้อยค่าบูลลี่บอสบิ๊กและก็โตเกียวมิวสิกนะครับ โดยบอกว่าที่มันมีงานเยอะๆ เพราะสาเหตุมันพยายามโทรไปของานผู้จัด แล้วโจมตีหมอลำพอพอเพื่อไม่ให้หมอลำพอพอมีงานทำ แล้วเขาก็บอกว่ามีผู้จัดงานคนหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โอ้โหนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ฟังแล้วตลกจริงๆนะครับ กับความคิดที่เพ้อเจ้อนะครับ เอฟ ซี เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่บอสบิ๊กจะโทรไปของานจากผู้จัดงานจ้างนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คิวงานของโตเกียวมิวสิกนี่มากกว่า สี่ร้อย คิวงานนะครับ สายโทรเข้ามาจองคิวกันจ้าละวันเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ติ่งหมอลำท่านนี้เพ้อเจ้อนะครับ ไม่รู้ว่าศิลปินของตนเองนั้นตกต่ำเพราะเหตุใดนะครับ ไม่ใช่ว่าจะชี้โบชี้บายไปทางอื่นนะครับ แต่ตนเองไม่มีการปรับปรุงแก้ไข แล้วมันจะมีใครล่ะจะมาจ้างนะครับ จ้างไปก็ไม่มีคนมาดูนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้จัดเขาก็ไม่กล้าจ้างนะครับ จ้างไปก็ขาดทุนนะครับ เอฟ ซี และล่าสุดเพจดังนะครับ เพจอีกี้ของแท้แอบแอแอบแอรู้สึกคิดหนักนะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความว่าหมอลำพอพอบอกแฟนคลับด้วยนะจ๊ะ ว่าไม่มีงานทำและอดีตผัวมีงานเยอะ เพราะอะไร เพราะกระแสลบ ความไม่ใส่ใจและความอ้อง ส่วนอดีตผัวเขามีกระแสดีมาก เขาพัฒนาตลอด ไม่ได้ไปหาจัดงานเตะบอลตีวอลเลย์บอล เขาคิดแล้วทำเลย ไม่ได้นำลายแพร่มไปเรื่อย ปลอ นี่ให้ดูแค่แชทคนเดียวนะ ผู้จัดยังมีอีกเยอะ จะฟ้องกันเหมือนคุณเก๋ไหม ใส่ใจผู้จ้างบ้างนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่าเอาความจริงมาพูดกันเลยนะครับ ว่าอะไรคืออะไรนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็ได้แชร์นะครับ แชทของผู้จัดงานท่านหนึ่ง ที่ออกมาเปิดเผยถึงความผิดพลาดขององค์กรหมอลำ number one นะครับ ที่ไม่ได้ใส่ใจคือความสะเพร่านะครับ ในงานที่ตัวเองรับผิดชอบนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยมีการคุยแชทนะครับ โดยบอกว่าแก ฉันเป็นส่วนหนึ่งของผู้จัดงานตลาดจุดๆๆมันพูดอะไรได้บ้างปะ ฉันบอกว่า อยู่สมุทรสาครแต่เพจเขาอะบอกว่าฉันจัดงานที่สมุทรปราการเพจจุดๆๆนะครับ แล้วก็มีการตอบแชทนะครับโดยบอกว่าฮะแล้วไปจ้างมันทำไม เป็นติ่งหมอลำพอพอหรือนะครับ แล้วก็มีการตอบโต้กลับมานะครับโดยบอกว่าไม่รู้ว่าเพจนั้นเขาลงแบบนั้น เอาลิงก์ไปละเดี๋ยวส่งให้ แต่ช่างมันเถอะจบงานก็เป็นไปได้ดีนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับ เอ เอฟ ซี ที่เป็นความผิดพลาดของหมอลำคณะนี้นะครับที่ไม่ใส่ใจผู้จัดจ้างงานนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านและก็เคยมีข่าวว่าหมอลำที่นี้นะครับก็เคยมีปัญหากับผู้จัดงาน หลายเจ้าเหมือนกันนะครับที่ยโสธรนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยเฉพาะการที่ทำตัวเองให้เสื่อมลงนะครับเพราะว่ากิริยามารยาทกิริยาวาจาไม่สุภาพต่อ เอ เอฟ ซี นะครับ ปากจัดด่ากราดไม่เลือกหน้า ประพฤติตัวลบๆออกสื่อสาธารณะนะครับมันจึงทำให้สังคมลดความนิยมลงอย่างรวดเร็วนะครับ แต่เธอกลับไม่รู้สึกผิดไม่ยอมรับความจริงที่ตัวเองนั้นผิดพลาดนะครับแต่กลับไปโทษผู้อื่น เป็นเพราะความมั่นของตนเองนั่นแหละครับ ที่ทำลายตนเองตกต่ำอย่างเห็นได้ชัดในปัจจุบันนี้นะครับแสงริบหรี่ริบหรี่เต็มทน นะครับคาดการว่าคงจะไม่นานแล้วล่ะ นะครับถึงการอวสานแน่นะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน หากยังไม่รู้สึกตัวไม่ปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูปัจจุบันงานจ้างแทบจะไม่มีนะครับมีน้อยมากเลยนะครับ จึงต้องหันไปเตะบอลตีวอลเลย์บอลเล่นลิเกนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน หมดความเป็นหมอลำซิ่งอันดับหนึ่ง นะครับ ไม่มีภาพนั้นให้เห็นอีกแล้วนะครับตอนที่ยังมีอดีตสามีร่วมแสดง ด้านหน้าเวทีด้วยกันนะครับตอนนั้นโอ้โหนะครับผู้ชมด้านหน้าเวทีนี่เต็มเอียดนะครับแทบไม่มีที่ยืนเลยนะครับช่วงนั้นนับว่าเป็นหมอลำ top one คณะหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ตอนที่ยังเป็นวงหมอลำสทฟลนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เงียบกริบโดยเฉพาะโตเกียวมิวสิกนี่นะครับมีงานแสดงคอนเสิร์ตแทบจะทุกวันนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านและก็มีชาวเน็ตบางคนก็บอกว่ามันไม่เหมือนเดิมนะครับผัวใหม่นางปรับอะไรก็ไม่รู้ ลำซิ่งหายไปหมดหมอลำซิ่งหายไปหมด เราติดตามเรายังผิดหวังเลย โพสต์ให้ปรับปรุงก็ไม่ปรับปรุงก็เลยหันไปติดตามโตเกียวมิวสิกแล้วรู้สึกมีความสุขมากได้ดูหมอลำซิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็น ของชาวเน็ต ท่านหนึ่งนะครับ เอ เอฟ ซี ที่เขาได้ระบายความรู้สึกผิดหวังออกมานะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน